เมื่อประตูสู่สวรรค์เปิด เหล่าพุทธมามกะขอแสดงตนเพื่อเดินทางสู่สรวงสวรรค์ กับงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งจะถูกจัดขึ้นปีละสองครั้ง ครั้งแรกคืองานบุญเดือน 3 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 ถึงแรม 1 ค่ำเดือน 3 ครั้งที่สองคืองานบุญเดือน 4 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 4 ถึงแรม 1 ค่ำเดือน 4 พร้อมกับทำบุญขอรับเตี๊ยบ ซึ่งหลายต่อหลายคนต่างกล่าวว่าต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เตี๊ยบเป็นหนังสือแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เสมือนหนังสือเดินทางสู่สรวงสวรรค์ ตั้งแต่สมัยโบราณ คนจีนมีความเชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตาย ถ้าตายแล้วมีเตี๊ยบติดตัวไปด้วย ในภพภูมิหน้าชีวิตก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดี ในอดีตลูกสาวคนโตจะเป็นตัวแทนของลูกๆ ซื้อเตี๊ยบให้กับมารดา เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณที่ได้อุ้มท้องมา เพราะลูกสาวในครอบครัวของคนจีน เมื่อแต่งงานไปแล้ว ต้องย้ายออกไปอยู่กับครอบครัวของสามี และมีหน้าที่ที่จะต้องกลับมาบ้านทุกๆ ปี เพื่อนำเตี๊ยบไปประทับตา เป็นการต่ออายุให้กับเตี๊ยบ ที่จริงแล้วน่าจะเป็นกุศโลบายของคนในสมัยโบราณ ที่ต้องการให้คนในครอบครัวได้กลับมาพบหน้ากันปีละครั้ง ปัจจุบันคนส่วนใหญ่นิยมซื้อเตี๊ยบให้ตนเอง บุพการี ญาติมิตร หรือบุคคลที่ตั้งใจจะมอบให้ ทั้งนี้การทำบุญซื้อเตี๊ยบ สามารถซื้อให้กับใครก็ได้ ใครเป็นคนซื้อก็ได้ เพียงระบุชื่อไว้ในเตี๊ยบ จะช่วยให้ชีวิตหลังความตายไปสู่ภพภูมิที่ดี การซื้อให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ จะต้องนำกลับบ้าน และไปไว้บนหิ้งพระ จนกว่าเจ้าของจะสิ้นบุญลง ระหว่างนั้นถ้ามีความวิตกกังวลกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็สามารถที่จะนำเตี๊ยบมาอธิษฐาน ขอให้ความกังวลดังกล่าวคลายหายไปได้ มีความเชื่อกันว่าทุกๆ 1 ปีจะต้องนำเตี๊ยบมาประทับตาที่วัดพระพุทธบาทปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการต่ออายุให้กับเตี๊ยบ แท้ที่จริงแล้วอาจเป็นเหมือนกุศโลบาย ให้เราได้ทำบุญ ไหว้พระ เข้าวัด เหมือนกับสมัยโบราณที่ต้องการให้ครอบครัวได้กลับมาพบหน้ากันทุกๆ ปี ภายในกล่องเตี๊ยบจะประกอบไปด้วย พัด ผ้าเช็ดหน้า ฮู้ เตี๊ยบบุ้น และซองเตี๊ยบ เตี๊ยบบุ้นใช้สำหรับเขียนชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และที่อยู่ ซึ่งจะพิมพ์ภาษาไทยไว้ด้านหลังภาษาจีน จึงสามารถกรอกเป็นภาษาไทยได้ จากนั้นนำเตี๊ยบและส่วนต่างๆ ไปประทับตา และทำบุญขอรับเตี๊ยบ เตี๊ยบที่ประทับตาแล้วจะถูกบรรจุลงในกระบอก คนที่ซื้อจะนำกลับบ้านไปไว้บนหิ้งพระ จนกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของเตี๊ยบจะสิ้นบุญลง จึงนำเตี๊ยบบุ้นพร้อมซองออกมาเผากลางแจ้งนอกตัวบ้าน เป็นการแจ้งรายชื่อไปยังเบื้องบน ฮู้วางที่หน้าอก พัดและผ้าเช็ดหน้าใส่ไว้บนมือให้ถือไปเป็นใบเบิกทางในการเดินทางสู่สรวงสวรรค์อย่างราบรื่น คนจีนเชื่อกันว่า เตี๊ยบที่วัดพระพุทธบาทออกให้นั้น มีความขลังมากกว่าเตี๊ยบที่ออกจากที่อื่นใดในโลกทั้งสิ้น เนื่องจากเชื่อกันว่าประเทศไทยเป็นชาติพุทธศาสนาที่ฟ้าตั้ม หมายถึงอยู่ใกล้สวรรค์มากที่สุด จึงเป็นเหตุให้ชาวจีนในต่างแดนต่างพากันเดินทางมายังวิหารล่าง วัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี กันอย่างไม่ขาดสาย และต้องหาโอกาสกลับมาประทับตาเตี๊ยบกันทุกปี อย่าลืมครั้งหน้าต้องไม่พลาด มาเปิดประตูสู่สวรรค์ให้กับชีวิตของคุณกันที่จังหวัดสระบุรีนะคะ